pmi เครื่องมือวิเคราะห์ส่วนผสมทางเคมี จากผู้ผลิต Thermo Fisher มีทั้งหมด 4 รุ่นดังนี้ค่ะ รุ่น NITON XL2 Plus เหมาะกับงานอุตสาหกรรมเหล็กและการเชื่อม งานตรวจวิเคราะห์ปริมาณโลหะและอัลลอยด์ งานตรวจวิเคราะห์ชั้นเคลือบผิว งานตรวจวิเคราะห์ตะกั่วในอุตสาหกรรมสีทาบ้าน และงานตรวจวิเคราะห์โลหะหนักในดิน รวมถึงสินแร่ทางด้านธรณีเคมี โดยมีรายละเอียดตัวเครื่องดังนี้ Detector เป็น Silicon Dip Detector X-ray Source 45 kV หน่วยความจำภายใน 64 เมกะไบต์ น้ำหนักของตัวเครื่อง 1.53 กิโลกรัม รุ่น NITON XL3T Gold Plus เหมาะกับ
งานตรวจวิเคราะห์ความปลอดภัยมาตรฐาน RoHS ในสินค้าอุปโภคบริโภค
งานตรวจวิเคราะห์ชั้นผิวเคลือบโลหะได้ในระดับไมครอน งานอุตสาหกรรมการผลิต การหลอม หรือการขึ้นรูปโลหะ งานอุตสาหกรรม Oil and Gas และปิโตรเคม โดยมีรายละเอียดตัวเครื่องดังนี้ Detector
Geometrically Optimized Large Area Dip Detector X-ray Source 50 kV
หน่วยความจำภายใน 32 เมกะไบต์ น้ำหนักของตัวเครื่อง 1.3 กิโลกรัม รุ่น NITON XL5 Plus เหมาะกับงานตรวจวิเคราะห์โลหะผสมในงานอิเล็กทรอนิกส์ งานอุตสาหกรรม Oil and Gas และปิโตรเคม งานตรวจวิเคราะห์โลหะหนักในดิน รวมถึงสินแร่ทางด้านธรณีเคมี
งานตรวจวิเคราะห์ความปลอดภัยมาตรฐาน RoHS ในสินค้าอุปโภคบริโภค
งานตรวจวิเคราะห์โลหะในวัสดุรีไซเคิล โดยมีรายละเอียดตัวเครื่องดังนี้ Detector
Proprietary Large Area Dip Detector X-ray Source 50 kV
หน่วยความจำภายใน 512 เมกะไบต์ น้ำหนักของตัวเครื่อง 1.3 กิโลกรัม รุ่น NITON Apollo Lips เหมาะกับงานอุตสาหกรรมเหล็กและการเชื่อม งานตรวจวิเคราะห์หาปริมาณคาร์บอนในกระบวนการเชื่อมโลหะ งานตรวจวิเคราะห์โลหะผสม และเกรดของโลหะได้อย่างถูกต้องและรวดเร็ว งานตรวจวิเคราะห์สแตนเลสสตีลด้วยการแยกเกรด 316 และ 316-L โดยมีรายละเอียดตัวเครื่องดังนี้ Detector เป็น Optical Emission Spectroscopy Laser Source 1064 นาโนเมตร หน่วยความจำภายใน 512 เมกะไบต์ น้ำหนักของตัวเครื่อง 2.9 กิโลกรัม หากสนใจสินค้าสามารถติดต่อได้ที่บริษัท CVM Group นะคะ ขอบคุณค่ะ